จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับ
การขอบคุณมากนะคะที่ไม่มอง
เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับ
ข้ามผ่านไปนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
สอบถามนิดนึงตอนตอนนี้เด็กๆอยู่ไหนแล้ว
เด็กขึ้นรถไปแล้วครับ
ไปแล้วค่ะ
อ๋อแล้วแล้วทีนี้เด็กขึ้นรถไปแล้วเด็กขึ้นรถไปกับทาง
ค่ะเด็กขึ้นรถไปแล้ว
คือตอนนี้เด็กกำลังไปที่สน.บึงกลุ่มครับ
ทางนี้แล้ว อ๋อไปหลสน
สองคนแล้วก็เดี๋ยวไปลงบันทึกไว้ตรงนู้นเดี๋ยวพมเขารับคุ้มครองไปก่อนเลยแล้วก็ฝากตามในส่วนของแม่
ได้ได้
นิดนึง
ส่วนของแม่
ใช่ครับ
ตามส่วน
ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณจริงขอบคุณครับ
ยินดีครับ
อ่ะขอถ่ายยอกใส่อ่ะถ่ายรูป ดาวถ่ายรูป
อ่า
อ๋อสืบสวนมาแล้ว
อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย ไม่ติด เอาใหม่ อ่ะเอาติดแล้วติดแล้วติดแล้วอ่ะเสร็จแล้วมาออกมา
จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้าเซลฟี่ได้ด้วย
ทางคุณกันไปที่สนก่อนเลยใช่ไหม
ครับเดี๋ยวผมจะมูฟไปตรงนู้นก่อน
อ่าเดี๋ยว
ใช่แต่แต่ของของพี่จะหาในนี้เจอไหมวันนี้เอาพี่จะหาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่จะให้
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมรอหา
ตอนนี้ทีมงานสืบมาแล้วสืบมาแล้ว
เอางี้เดี๋ยวผมอย่างนี้ผมมาต้องผมมาต้องออกจากพื้นที่เพราะว่าผมมีไลฟ์เพราะเดี๋ยวพี่จะทำงานกันลำบาก
ได้ได้ได้
อ่าพวกพี่ทำได้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเจอที่สน.
ครับผมครับ
ครับ สุดยอดครับครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณนะชื่นชมนะครับ
ขอบคุณคุณกันที่ไม่มองผ่านคนยากคนจนอย่างพวกเรานะคะ
ครับ จ้าจ้ายินดียินดีอย่างยิ่งขอบคุณที่ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณคุณกันมากค่ะ ขอให้คุณกันสุขภาพแข็งแรง
จ้า
เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า มาเลยลูก
เดี๋ยว
จ้า
พี่การครับขอถ่ายรูป
จ้า แป๊บแป๊บนึงนะจ๊ะบังบังอันนี้นะ
เดี๋ยวถ่ายคนนี้ก่อน
ทำตัวไม่ จ้าขอบคุณจ้า
น้ำถ่าย ถ่ายยัง
โอเคครับขอบคุณครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณจ้าเอามาครับ
น้ำเข้ามาดิ
โอเคจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
สักนาทีนึงไหมพี่ว่าหลังจากวันนี้ลงพื้นที่มาแล้วเนี่ย
ครับ โอเคโอเคมา
ส่งไปไหนอะไรยังไง
มามาได้จ้ะขอบคุณจ้ะสวัสดีครับเอามา
ครับพี่พูดเลย
จ้ะ
ไม่ไม่ได้ติดพี่ไม่เป็นไร
โอเคครับ
แต่พูดดังนิดนึง
มา
มีหน่วยงานไหนมาบ้างนะพี่พูด
มีรถไหมรถบังขวางรถป่ะรถจะออกป่ะ
น่าจะยังพี่ได้อยู่มั้งได้ได้อยู่พี่ได้อยู่
ออกยัง โอเค ครับก็วันนี้นะครับผมได้รับการแจ้งจากพลเมืองดีครับนะในชุมชนของสามัคคีพัฒนาครับก็มีในส่วนของทางคุณปู่คนหนึ่งอายุประมาณเจ็ดสิบอยู่กับหลานอายุสิบขวบในส่วนของตัวของปู่เนี่ยนะก็ ก็มีอาการก็คือติดแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็เลี้ยงหลานเนี่ยก็มีการลงไม้ลงมือใช้ไม้ฟาดบ้างเมื่อกี้น้องเนี่ยเล่าว่าใช้ขาเนี่ยเตะบ้างนะครับแล้วก็บ้านเนี่ยก็คือไม่มีน้ำไม่มีไฟซุดลงไปเนี่ยอยู่อยู่อยู่ในน้ำแล้วครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่ไม่ได้เพราะบ้านเนี่ยมันถล่มหมดแล้วห้องน้ำเนี่ยก็ไม่มีนะครับมีมีแบบมีแค่โถอะแต่ไม่มีปิด อะไรเลยนะครับก็อยู่อย่างยากลำบากนะครับตัวน้องเนี่ยพอผมมาถึงเนี่ยก็ร้องไห้ นะครับตัวของปู่เนี่ยก็เป็นคนที่คุยยากนะครับนะก็คุยไม่ค่อยเข้าใจก็พยายามอธิบาย เหตุผลของตัวเองนะเราก็บอกว่าถ้าน้องไปมีที่นอนดีๆ ไปมีที่อยู่ดีๆไม่โอเคเหรออะไรอย่างเงี้ยตัวเองก็แบบไม่โอเคนะครับนะจนตอนหลังๆเนี่ยคุยกันก็คือหลุดนะครับว่าตัวของ เนี่ยไปแล้วจะอยู่ยังไงซึ่งเบื้องต้นผมว่าไปอยู่ยังไงหมายถึงอะไรพึ่งพาเด็กสิบขวบในการเลี้ยงดูหรือช่วยเหลือเหรอ ตัวของปู่น้องเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าปู่จะให้ไปซื้อ เบียร์ให้กินถ้าไม่ไปก็จะโดน นะครับซึ่งน้องเนี่ยเขาก็น่าสงสารตอนจังหวะคุยกันเนี่ยแค่ปู่เดินไปหาเนี่ยก็ร้องไห้แล้วแล้วน้องก็บอกผมเองว่าไม่อยากอยู่กับปู่ผมก็เลยประสานทางท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กครับแล้วก็ส่งทางบ้านพักเด็กเนี่ยมารับในส่วนของตัวน้องนะครับแล้วก็ ในระหว่างที่เราอยู่ที่นี่ นะครับก็มีอีกเคสหนึ่งเข้ามาพอดีเราก็ช่วยเคสเก่าได้เป็นที่เรียบร้อยอีกเคสหนึ่งก็คือมีชาวบ้านเข้ามาบอกครับว่าเลี้ยง ช่วยกันเลี้ยงเด็กสี่ขวบอยู่แม่เนี่ยมีสภาพก็คือติดติดสารนะครับแล้วก็ทิ้งเด็กไว้ให้ชาวบ้านเนี่ยเลี้ยงกันเอง นะก็ พ่อเนี่ยของเด็กก็อยู่ในเรือนจำ ผมก็เลยประสานทางท่านผู้กำกับครับสน.บึงกลุ่มท่านผู้กำกับเร็วมากไม่กี่นาทีส่งกำลังเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็น สืบนะครับสายตรวจลงมาเต็มไปหมดเลยนะครับท่านรองผู้กำกับก็มาท่านสารวัตรก็มานะครับเพื่อที่จะตามแม่นะครับก็คือแม่เนี่ยมีปัญหาเรื่องสารถ้าจับไปตรวจสารก็จะได้ไปบำบัดแล้วก็ ลูกเนี่ยจะได้ไม่ผลิตออกมาอีกนะครับลูกเนี่ยสี่ขวบที่ชาวบ้านช่วยเลี้ยงเมื่อกี้ผมคุยกับชาวบ้านแล้วชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่า อยากให้เอาน้องไปอยู่ในการดูแลซึ่งเมื่อกี้ทางพมก็รับไปดูแลอีกคนนึง แต่อันเนี้ยน่าหดหู่อย่างหนึ่งผมถามว่าน้องมีฝันคืออะไร น้องบอกว่าฝันของน้องเนี่ยคืออยากเป็นตำรวจ ผมถามว่าเป็นตำรวจเนี่ยรู้ไหมว่าตำรวจจับใครเขาบอกว่าตำรวจจับแม่ ต้องจับเป็นตำรวจแล้วจะจับแม่ตัวเองเพราะแม่ดูดยานี่ใช้คำนี้ นะครับซึ่งมันน่าหดหู่นะเด็กสี่ขวบเอง เขาคงรับรู้อะไรแหละนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ทั้งสองเคสก็สามารถช่วยได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือตามตัวแม่เท่านั้นเองแต่ก็คงไม่เกินมือตำรวจแล้วครับ
ครับว่าวันนี้ผ่าน
นะบึงกลุ่มเก่งอยู่แล้ว
ผ่านผมไปได้ด้วยดีเนาะพี่เนาะวันนี้
เรียบร้อยครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจบไปได้ด้วยดีในส่วนของคุณตาคุณตาจะยอมไม่ยอมอย่างนี้ผมผมขยายก่อนหลายคนบอกว่าอ้าวก็คุณตาเขาไม่ยอมทำไมถึงเอาน้องไปได้นะครับทางพมเนี่ยเขาถือกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับต่อให้เด็กเนี่ยต่อให้ตัวของคุณตาเนี่ยจะไม่ยอมแต่เจ้าหน้าที่เขาดูแล้วเนี่ยเด็กเนี่ยอยู่ในสภาพความเป็นอยู่ที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ปลอดภัยแล้วตัวน้องเองก็เป็นผู้สมัครใจที่อยากจะอยู่ออกมาจากทางคุณปู่เองนะครับซึ่งก็เข้าเงื่อนไขอยู่แล้วนะครับต่อให้ไม่ยอมก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับ
ครับเสร็จ
ครับ ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
โอเค ได้ อ๋อ เจ้าหน้าที่เขาเมื่อกี้ตำรวจเข้าไปด้านในเลยอะ โอเค
เดี๋ยวถ่ายผมหน่อย
จะเอาข้อมือข้อมูล
เดี๋ยวป้าขอปรึกษาคุณจอมพลังแป๊บนึงค่ะ
จ้าครับผ่านแจ็คนะ อ่ะโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวจะกดติดตามไว้ นะครับเดี๋ยวปิดไลฟ์บนรถดีกว่าไปขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจ้า จ้า มา โอเค มาเอาทุกคนครับกดติดตามไว้เราไม่รู้ว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นกับท่านหรือไม่ถ้าเกิดขึ้นที่ตรงนี้ช่วยสุดช่วยจริงช่วยเต็มที่ท่านเห็นไหมครับ ว่ามาแค่สองชั่วโมงแล้วเนี่ยช่วยเด็กได้ตั้งสองคนเนี่ย เร็วมากนะครับเร็วมากจริงๆนะสุดยอดนะและใครที่อยากจะช่วยสังคมไปกับผมท่านไม่ต้องมีเงินนะครับไม่ต้องมีเวลามีหัวใจอย่างเดียวพอ กดแชร์ไปครับ ให้คนที่เขาเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือ ได้เข้าถึงความช่วยเหลือ ช่วยกันแชร์ไปส่งต่อไปท่านเห็นไหม ในซอกในหลืบ ที่คนเขาไม่เห็น ที่คนเขาไม่รู้เลยว่ามีคนลำบากซ่อนอยู่ มีพลเมืองดีของผม ติดตามผมเห็นการทำงาน นะเห็นไลฟ์ว่าเราช่วยคนได้จริงๆเขาเห็นเพราะทุกคนช่วยส่งต่อนะ ไม่มีใครรู้จักผมจากที่อยู่ดีๆผมก็เป็นกันจอมพลังขึ้นมาผมทุกคนรู้จักผมจากการส่งต่อเพราะฉะนั้นครับวันนี้เรามารวมพลังกันช่วยกันส่งต่อออกไปเพื่อให้คนที่เขาเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือคนที่อยู่ในซอกในหลืบคนที่ไม่รู้จะขอความช่วยเหลือที่ใคร ให้เขาเห็น แล้วให้ทักมาขอให้เราช่วย ช่วยกันแชร์ครับ การแชร์ของท่านมันได้ช่วยคน จัดไปโอเคครับทุกคน จัดไปนะเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวผมไปอินไซต์หลังบ้านก่อนเพราะแม่ดูไลฟ์ใช่ไหม แม่ดูไลฟ์ใช่ไหม แม่ มาดีๆคุยดีๆ นะแม่มาคุยดีๆ ลูกอะไปดูแลให้แต่มาคุยดีๆ หนีคิดว่าพ้นเหรอไม่เรียนรู้จากบทเรียนอื่นๆเหรอว่าถ้า กันจอมพลังเนี่ยจะเอาเนี่ย รอดไหม นะตำรวจจะจับเนี่ยมีใครรอดบ้างไม่มีนะครับ ตำรวจเนี่ย ที่บึงกลุ่มเนี่ยพระการนะผมบอกให้พลาดนะครับผิดที่นะหนีไม่พ้นหรอกแม่ยังไงก็ไม่มีทางหนีพ้นเดินมาคุยดีๆเลยถ้าแม่ดูอยู่เดินมาหาเลยมาหาพี่กันค่ะขอคุยค่ะ นะก็เดี๋ยวจะไป ใจดูแลลูกยังไงก็ว่ากันไป นะครับ เออนะ อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก นะจริงๆก็ไม่ควรจะยากด้วยจริงๆผมนัดลูกผมกินข้าวเนี่ย โอ้โหลูกกับภรรยาต้องรอคิวกินข้าวผมเนี่ยดู เอ้าจัดไปเจอกันทุกคนสวัสดีครับ